ผีต้นไทรสยอง กลางป่าลึกของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีต้นไทรขนาดมหึมาตั้งตระหง่านอยู่ริมธาร กิ่งก้านของมันแผ่กว้างบดบังแสงจันทร์ กลุ่มเถาวัลย์รกรุงรังพันเกี่ยวกันแน่นเหมือนอ้อมแขนของอสุรกาย เปลือกไม้แตกร้าวมีร่องรอยเหมือนใบหน้าบิดเบี้ยว ดั่งจะร้องไห้คร่ำครวญ ลำต้นของมันเหมือนถูกชโลมด้วยน้ำบางอย่างที่ส่งกลิ่นคาวคลุ้ง ยามค่ำคืนเงาของมันทอดยาวคล้ายมือขนาดมหึมากำลังไขว่คว้าหาเหยื่อที่หลงเข้ามา ตำนานเล่าว่าใต้รากของมันมีศพหญิงสาวถูกฝังไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน บางคนเล่าว่าเธอถูกบูชายัญ บางคนว่าเธอถูกฆาตกรรมอย่างทารุณแล้วโยนศพทิ้งไปใต้ต้นไม้ ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นเช่นไร ชาวบ้านต่างเชื่อว่าดวงวิญญาณของเธอยังคงสิงอยู่ที่นั่น คอยหลอกหลอนผู้ที่บุกรุกยามค่ำคืน และมีคนจำนวนไม่น้อยที่เคยเดินเข้าไปในบริเวณนั้น แต่ไม่มีใครเคยกลับออกมาเล่าเรื่องได้อีกเลย ฝนตกหนักในคืนหนึ่ง ทิวา หนุ่มนักศึกษาคณะโบราณคดี เดินทางมายังหมู่บ้านเพื่อค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับตำนานท้องถิ่น เขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไทรต้องคำสาปนี้ และตัดสินใจไปสำรวจ แม้ว่าชาวบ้านจะพยายามห้ามปราม ใบหน้าของผู้เฒ่าผู้แก่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่นเมื่อกล่าวถึงมัน แต่ทิวาไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ และตัดสินใจเดินทางไปยังต้นไทรเพียงลำพัง กลางดึกคืนนั้น ทิวาเดินทางไปถึงต้นไทรพร้อมไฟฉาย ความเงียบงันของป่าเย็นเยือกผิดธรรมชาติ เสียงแมลงกลางคืนเงียบหายไปหมดสิ้น มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบให้ไหวซู่ซ่า แม้ไม่มีลมพัดต้องตัวเขาเลย อากาศรอบตัวเย็นเฉียบเหมือนถูกดูดกลืนความอบอุ่นไปหมด ทิวาขนลุกโดยไม่รู้สาเหตุ ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาลอยลอกออกมาจากโพรงไม้ ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นฟังดูเวทนาและเลือดเย็นจนขนลุก มันไม่ใช่เสียงที่มนุษย์ควรจะมี เสียงนั้นเหมือนกระซิบอยู่ข้างหูทั้งที่ไม่มีใครอยู่รอบตัว ทิวาส่องไฟฉายไปยังโพรง เผยให้เห็นรากไม้ขดเป็นเกลียวราวกับอุ้งมือปีศาจ เถาวัลย์เคลื่อนไหวเหมือนกำลังหายใจ และที่น่าขนลุกสุดคือ เงาดำบางสิ่งไหววูบออกมาจากใต้รากไม้ เงาร่างนั้นค่อยๆปรากฏตัวเด่นชัดขึ้น หญิงสาวร่างซีดเผือดในชุดฉีกขาด ผมยาวยุ่งเหยิงพันกันเป็นกระจุก ดวงตากลวงโบเหมือนรูดำที่ถูกดูดกลืนแสงไฟจากไฟฉายของทิวา ริมฝีปากแห้งแตกระแหงมีคราบเลือดแห้งติดอยู่ เธอยืนจ้องเขาเขม็ง ร่างกายสั่นระริกด้วยความโกรธแค้น และเธอขยับริมฝีปากแต่ไม่มีเสียงออกมา มีเพียงลมหายใจเย็นเยียบที่พุ่งเข้าใส่ใบหน้าของทิวา ทิวาก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นรัว คุณ คุณเป็นใคร เขาถามเสียงสั่น หญิงสาวไม่ตอบ แต่ยกมือซีดเผือดขึ้นชี้ไปยังพื้นดินตรงหน้า จู่ๆดินก็ค่อยๆยุบตัวลง เผยให้เห็นโครงกระดูกที่ฝังอยู่ข้างใต้ มันเป็นโครงกระดูกเล็กๆ ที่ยังมีเศษผ้าเปื้อนเลือดพันติดอยู่ ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้น ต้นไทรสั่นไหวอย่างรุนแรง รากไม้ค่อยๆแผ่ขยายออกเหมือนอสรพิษ กรีดกรายไปทั่วเพื่อฉุดดึงทิวาลงไปใต้ดิน พื้นดินค่อยๆแยกออกเป็นโพรงมืดสนิท เผยให้เห็นเงาดำเลื้อยไหวอยู่เบื้องล่าง ทิวาดิ้นสุดกำลัง แต่รากไม้รัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ ลำต้นไทรเริ่มขยายออกราวกับกำลังกลืนกินเขาทั้งเป็น เขาพยายามกรีดร้องทว่ากลับไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา เหมือนเสียงของเขาถูกกลืนหายไปกับความมืดเบื้องล่าง เถาวัลย์เลื้อยพันรอบคอของเขาดึงร่างให้จมลึกลงไปอีก ดินโคลนเย็นเฉียบไหลเข้าปากและจมูกของเขา เขาสำลักหายใจไม่ออก มือที่พยายามจะคว้าความว่างเปล่า ค่อยๆจมลึกลงไปกับดินดำ ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบไป สิ่งสุดท้ายที่ทิวาเห็น คือใบหน้าของหญิงสาวใต้ต้นไทร เธอยิ้มมุมปากอย่างเยือกเย็นก่อนจะเอื้อมมือซีดเผือดแตะที่หน้าผากของเขา รุ่งเช้าชาวบ้านพบเพียงไฟฉายของทิวาวางอยู่ใต้ต้นไทร แต่ไม่มีร่องรอยของเขาอีกเลย และคืนต่อมาเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากต้นไทรอีก ฉันยังไม่พอแค่นี้หรอกนะ <laughs>